กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นเกมมาใหม่นะครับเรายังดาวน์โหลดได้ใน Play Store อีกด้วยส่วนการเล่นนะครับก็จะง่ายๆนะครับเราแค่กดคลิกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตรงที่ผมยิงนะครับจนกว่าจะแตกนะครับ ประมาณ800ครั้งนะครับในการยิง นะครับแล้วก็เราก็สามารถกดยิงไปได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเราก็สามารถหาได้จากการเล่นตัวนี้เช่นกันนะครับนี่เราก็กดคลิกกดคลิกกดคลิกแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดไม่ชัดตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับซึ่งเป็นเกมมาใหม่ด้วยแหละนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะงงกันนะครับทำไมนะครับไม่เห็นการถอนนะครับซึ่งการถอนนะครับจะอยู่ในหน้า อีกเว็บหนึ่งนะครับจะเป็นเว็บของการถอนนะครับสำหรับตัวเกมนี้ จะแยกออกมานะครับจะเป็นเว็บด้วยนะครับซึ่งเว็บนะครับก็จะมีเว็บการถอนนะครับซึ่งเราก็สามารถกดยิงไปเรื่อยๆเลยตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมดประมาณ8เฮ้ยทุกคนพูดผิดผมมีทั้งหมดประมาณ0เหรียญนะครับเงินในเกมนะครับผมมีอยู่ที่ประมาณ426 ดอลลาร์นะครับในเกมแต่ว่า เงินนะครับไม่สามารถถอนได้นะครับต้องเป็นเหรียญอย่างเดียวนะครับถึงจะสามารถถอนได้นะครับเพื่อนๆนี้เราก็สามารถกดยิงรัวๆไปได้เลยแล้วก็วิธีการหาเหรียญนะครับเราจะสามารถหาได้จากการหมุนวงล้อด้วยแหละนะครับซึ่งวงล้อตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดหมุนได้เลยนะครับเราจะมีโอกาสนะครับได้รับเหรียญอีกด้วย แล้วก็การถอนเงินนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับขั้นต่ำนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราจะสามารถอัพตัวการยิงนะครับให้ไวขึ้นได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับสิ่งของนะครับให้เรานะครับยิงแรงขึ้นก็มีนะครับนี่ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับเราก็สามารถซื้อพวก อัปเกรด พวกแล้วก็ปืนได้นะครับเราสามารถซื้อของในเกมนี้ได้นะครับนี่แต่ว่าจะเป็นตัวปืนยิงนะครับปืนใหญ่นะครับนี่เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ เราก็จะใช้ประมาณขั้นต่ำนะครับประมาณ800 เงินนะครับถึงจะสามารถอัปเกรดได้1ครั้งนะครับสำหรับขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปสอนเพื่อนหาเหรียญกันเลยดีกว่าแล้วก็วิธีการหาเหรียญนะครับส่วนมากเราจะสามารถหาได้จากการดูวิดีโอเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับนะครับใครที่ไม่ชอบแอปที่มีโฆษณาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้อง ดาวน์โหลดเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ตารางคลิปเดี๋ยวผมจะยิงให้มันแตกๆเลยนะครับสำหรับหน้านี้ ส่วนตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับ กล่องภารกิจนะครับนี่ทุกคนอีกแค่ประมาณ180ในการยิงนะครับก็จะหมดแล้วทุกคน ตัวนี้เป็น300ทุกคนเดี๋ยวผมลองซื้อตัวนี้ดูก่อนนะครับว่าจะยิงแรงขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมว่าไม่ต้องใช้ คลิกอัตโนมัตินะครับเพื่อในการคลิกไวขึ้นนะครับเพื่อนๆนี้แล้วก็เราจะสามารถกดออกจากโฆษณาได้เลยนะครับถ้าโฆษณาจบนะครับเพื่อนๆรอประมาณ2วินาทีนะครับโฆษณาตัวนี้นะครับใกล้จะจบแล้วนะครับ นี้เราก็สามารถกดยิงไปเรื่อยๆเลยนี่เพื่อนๆน่าจะเห็นหรือเปล่า นี่ ลองอัปเกรดตัวนี้ดูหน่อยนะครับนี่อัปเกรดแล้วทุกคน ตัวนี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการยิงอัตโนมัตินะครับสำหรับหน้าตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดคลิกอัตโนมัติได้เช่นกันนี้ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะครับ แตกแล้วนะครับสำหรับเลเวล1นะครับผมเล่น นานมากทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับเราต้องยิงประมาณ 1,000 ลูกทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะไป กดตรงถอนให้เพื่อนดูเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวเว็บไซต์การถอนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนเช่นกันนะครับนี้แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์การถอนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเข้าเว็บไซต์การถอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าของเว็บไซต์นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับแล้วก็ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงแถบมุมบนนะครับด้านขวามือเฮ้ยทุกคนพูดผิดจะเป็นด้านซ้ายมือจะเป็นรูป PayPal นะครับนี่กดคลิกเข้ามาเลยนะครับหนึ่งที่แล้วก็เพื่อนน่าจะเห็นอยู่นะครับว่าการถอนนะครับจะเป็นรูปแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่า True Money นะครับนี้ขั้นต่ำนะครับประมาณ10 บาทสูงสุดนะครับเราจะถอนเงินประมาณ130 บาทนะครับแล้วก็สำหรับการโอนเงินนะครับจะต้องโอนเงินภายในประมาณ10 วันทุกคนถือว่าใช้ระยะเวลานานพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็ ขั้นต่ำ10 บาท สูงสุด 130 บาทนะครับ ถ้าเป็น 10 บาท จะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ 4,800 เหรียญนะครับ ถ้าเป็น 180 บาท ก็จะเป็น 50,000 เหรียญทุกคน แล้วก็สำหรับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ที่ตารางคลิป ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนนะครับหาเหรียญกันเลย แล้วก็สำหรับลิ้งเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้เพื่อนเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ